สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้พา วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น มาฝึกขับรถกระบะนะครับ มีน้องสาวมาด้วยข้างหลังนะครับ เป็นน้องสาวใช่ไหม
น้องสาวค่ะ
น้องสาวนะครับ วันนี้พาพี่สาวกับน้องสาวมาฝึกขับรถกันนะครับ เรามาดูวิธีการฝึกขับรถกระบะนะ เป็นรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับ คุณสามีออกมาให้ขับก็ต้องขับนะครับ สามีฝึกให้คุณแฟนฝึกให้ก็ทะเลาะกัน นะวันนี้ต้องมาเรียนละนะครับ จะได้เป็นนะครับ เจาะจงเลยบอกนี่หนูต้องเรียนกับครูตั้มนะ ฉันจะไม่เรียนกับครูคนอื่น ใช่ไหม <laughs> บอกครูอย่า
ใช่ค่ะ
เพิ่งถามหนูกำลังมีสมาธิค่ะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ฝึกขับรถกันนะครับ กระบะเริ่มต้นยังไง ฝึกขับยังไงนะไปดูกันครับ
10 11 12 13 14 15 16
เอาละครับผมในการฝึกขับรถนะครับ รถกระบะ ขับทางตรงคล่องแล้วนะครับ ก็มาฝึกทางเลี้ยวนะครับ ไปได้ไหม ถ้าไปได้หมุนมา ฝั่งซ้ายเขาชะลอ ค่อยๆคืนมานะครับ สำหรับรถกระบะนะครับ ถ้าเราฝึกเมื่อเช้านี้เราฝึกคล่องแล้วนะครับ ฝึกซ้อมขับไม่น่ามีไฟเบรกนะจ๊ะ โอเค วิ่งตรงมาก่อนนะครับ พานักเรียนฝึกจนคล่องแล้ววนจนคล่องแล้ว ทีนี้ก็มาฝึกทางเลี้ยวนะครับ ฝึกการเติมคันเร่งนะครับ เพื่อให้คุ้นชิน ก็มาเรียน สอน วิธีการคุมพวงมาลัย นะครับ การคืนล้อตรง การเลี้ยวการยูเทิร์นนะครับทำให้คล่อง พอขับคล่องแล้ว เราก็จะไปออกถนนใหญ่กันนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านหน้า มีการเบรกมีเนินลูกหนอนนะครับ เราก็เบรกชะลอนะครับ เบรกนิ่มๆเนียนๆอย่างที่ผมสอนมา ปล่อยเบรกแล้วรอครั้งที่2แล้วเติมคันเร่งตาม นะครับ จับพวงมาลัย9นาฬิกา3นาฬิกาแบบนี้นะครับ จะคุมรถได้ง่ายกว่า นะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งหัดขับรถก็ สามารถทำให้เราสามารถคุมรถได้นะครับ ขับมานิ่งๆเนียนๆ จับความรู้สึกให้เรานะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางถนน อยู่ตรงกลางเลน ด้านหน้ามีการเปิดไฟเลี้ยว ผมสอนเสมอว่าถ้าใครเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเบรกเสมอ ดังนั้นเราต้องชะลอ ฮะเขาพ้นหรือยังพ้นแล้วเติมคันเร่งเยี่ยมมากๆครับผมตรงมาครับ เราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้า นะครับ วิ่งตรงมาเปิดไฟเลี้ยวขวาดูฝั่งตรงข้ามเลนสวนมีรถมาไหมแล้วก็ฝั่งขวามือเลนที่เราจะเลี้ยวไปมีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมาครับดึงพวงมาลัยโค้งตามทางมานะครับโค้งมาเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับได้ค่อยๆคืนมานะ ปื้อตั้งรถให้ตรงรอตรงนี้ไม่ต้องเบรกไหลมานิ่งๆ ฟืบแล้วเติมคันเร่งต่อ เยี่ยมครับผมมาตรงมาครับ ตรงมาเรื่อยๆเลย นิ่งๆทางตรงๆ ครูตั้มหนูชอบเฉหนูชอบเลื้อยเป็นงู เราก็จับความรู้สึกครับให้เราอยู่ตรงกลางเลน ให้พวงมาลัยที่เราจับอยู่ตรงกลางเลน เราจ้องที่พวงมาลัยเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับเรามองไกลๆนู่น เรามองไกลๆนู่นว่าเราอยู่ในเลนไหม มองไกลๆเสร็จกลับมามองใกล้ๆว่าเราอยู่ตรงเลนไหม มองสลับกันไปไม่ใช่มองไกลอย่างเดียวอย่าไปมองที่รถนะครับ รถอยู่ด้านหน้าบอกไปมองป้ายทะเบียนเขาได้ไหมไม่ได้ครับเราต้องจับ ตรงที่เป็นอยู่นิ่งๆนะ จับความรู้สึกเรากับถนนกับเส้นปะอะไรที่มันอยู่นิ่งๆรถมันสามารถเฉได้เราอย่าไปจับถนน เราอยู่กลางเลนไหม เราเบียดเส้นมากเกินไปไหมนะครับก็ต้องดู เราจะเลี้ยวขวาด้านหน้าข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะครับผมวิ่งตรงมาก่อน เราจะไม่พรวดพลาดข้ามไปนะครับเราจะต้องชะลอก่อนเพราะฝั่งขวาเผื่อจะมีรถมา ฮะ แล้วก็คันหน้าไปได้ไม่ได้หมายความว่าเราไปได้นะครับเราต้องดูก่อน ถึงที่เราก็จอดนะครับแล้วก็มารอดูมีรถมาไหมหลังคันดำมีไหมไม่มีมาดูฝั่งซ้ายมีไหมไม่มีไหลมาเลยครับคือล้อก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวฮะแล้วก็เข้ามาแล้วค่อยเลี้ยวใช่คืนก่อนนะคืนก่อนแล้วค่อยเติมคันเร่งใช่มา ครับผมบางคนเติมคันเร่งก่อนรถเฉนะครับ เพราะพวงมาลัยมันยังเลี้ยวอยู่ ถ้าขับเซียนๆนะได้แต่นี่มือใหม่นะครับต้องคืนก่อนนะคืนมาก่อนแล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับ ถ้าเติมคันเร่งก่อนไม่คืนรถก็จะเฉออกด้านข้างนะครับเพราะมีแรงส่งจากคันเร่งกลายเป็นว่าตกใจ รถข้ามเกาะไปเลย เวลาเลี้ยวมาเนี่ยต้องคืนคันเร่งคืนพวงมาลัยก่อนแล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจคืนมาก่อนก็ได้ คืนมาก่อนถ้าเราที่เบรกปล่อยให้รถมันไหลมานะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับตรงนี้เนินลูกหนอนชันหน่อยเหยียบเบรกให้ช้าลงช้าลงช้าลงพอใกล้จะถึงแล้วปล่อยเบรกเบาๆ ครั้งที่สองแล้วเติมคันเร่งต่อ ตรงมาครับเขาออกมาเขาต้องอยู่เลนซ้ายเราอยู่เลนขวาคนละเลนกันแล้วก็วิ่งตรงมาเลยครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆรักษาความเร็วไว้ด้านหน้ามีเนินลูกหนอนอีกลูกหนึ่ง ขับรถมาใกล้ๆเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงแต่ไม่ต้องหยุดนิ่งนะ พอเข้ามาใกล้แล้วปล่อยเบรกเบาๆ แล้วก็โค้งตามทางมาฟืบใช่ เราไม่ได้เลี้ยวเราไม่จำเป็นต้องยกมือเราไม่จำเป็นต้องปล่อยพวงมาลัยเราจับพวงมาลัยไว้ที่เดิม ฮะ คราวนี้นะครับเราจะมา ยูเทิร์นกันนะครับด้านหน้ามีเนินลูกหนอนเบรกก่อนนะจ๊ะ เบรกชะลอก่อนฟืบแล้วปล่อยให้มันไหลโอเคยอดเยี่ยมครับแม่ ยอดเยี่ยมมากครับผม เก่งมากเลยครับ เรียนรู้ได้ไวมากเลยวัยรุ่นหัวไวนะครับสอนวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับหัวไวนะ วัยรุ่นหัวไวนะครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมวิ่งตรงๆนิ่งๆมาเปิดไฟเลี้ยวขวากระบะ4ประตูแบบนี้ทำยังไงครับพี่ตั้มครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาท นะครับแล้วหมุนให้หมดนะครับอย่าเพิ่งไปนะมีรถมานะครับเลยก่อนนะครับ หมุนมาให้หมดแล้วรอตรงนี้ก่อนนะไหลมาปุ๊บแล้วหยุดรถให้เขาเห็นว่าเราไม่ไปให้ พี่ใหญ่มาก่อนนะครับหลังพี่ใหญ่มีรถไหม หลังรถกระบะสีแดงนะหลังรถกระบะได้ไหม ได้โค้งมาครับผม โค้งมาปุ๊บประมาณ45องศานะครับทยอยคืนครับคืนครับ ตั้งรถให้ตรงนักเรียนคืนช้าไปนิดนึงนะ ความเร็วในการหมุนโอเคแต่จุดเริ่มต้นในการหมุนช้าไปดูขวาครับออกได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เบี่ยงมาครับผม นักเรียนบอกหนูตื่นกล้องค่ะครู ทุกทีหนูซ้อมกันนี่โอ้โหแม่นเป๊ะเวอร์เลย
กลับไหมคะ
เราจะกลับยูเทิร์นด้านหน้านะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะครับ ชะลอเบาๆให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทนะครับชะลอเบาๆช้าๆช้าๆช้าๆ ปึ๊บฮะฝั่งนู้นมีรถมาไหม
ไม่มีไกลค่ะ
ไม่มีไกลโอเคโค้งมาเตรียมตัวคืนและเติมเร่งตาม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคตรงมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความเร็วกันนะครับ วิ่งตรงมาครับผม ต่อไปจะเป็นการฝึกให้นักเรียนเพิ่มความเร็วนะครับคุ้นชินกับการเติมคันเร่งแรงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เข้าขวาได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เบี่ยงมาเลยจ้าแล้วอยู่เลนนี้นะครับเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับตรงนี้มีเนินลูกหนอนเบรกเบาๆให้รถช้าลงพอเข้ามาใกล้แล้วปล่อยเบรกเบาๆนะครับด้านหน้ารถใหญ่เขาชะลอไหมถ้าเขาชะลอเราไปเราไปครับเราไปครับไปครับจี้ไปครับ รอก่อนนะอย่าเพิ่งข้าม ไปครับรถสีขาวเขาชะลอเราไปเลยครับดูขวารถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไหลมาครับ ฮะ ค่อยๆคืนโอเค ไหลมานิ่งๆก่อนนะครับผม ด้านหน้ามีเนินลูกหนอนอีกอันนึง นะครับชะลอก่อน นะครับหลังเนินลูกหนอนด้านหน้านะครับเราจะเพิ่มความเร็วให้นักเรียนฝึกการเพิ่มความเร็วนะครับวิ่งตรงมาก่อนนะ พอเลยเนินลูกหนอนตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเพิ่มความเร็วกันให้ถึง60และค้างความเร็วไว้นะครับจนถึงป้ายที่2แล้วเราจะยกคันเร่งครับกดเลยครับ สวยครับวิ่งมาครับ ให้รถมีความเร็ว ถ้าได้ความเร็วถึง60แล้วค้างความเร็วไว้ค้างคันเร่งไว้ แล้วไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆครับปกติมานะครับ พอถึง ป้ายตรงนี้นะครับผมโอเค ยกคันเร่งครับเท้ามารอที่เบรกครับเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงเราจะไม่เหยียบกระทืบนะเราจะเหยียบเนียนๆนิ่งๆนะครับชะลอเบาๆเบรกเบาๆเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับกระจกมองข้างเลยก่อนนะเลยก่อนนะ โค้งมาปึ๊บ เตรียมตัวคืน และเติมเครื่องตามเนียนๆใช่เยี่ยมมากครับนี่คือวิธีการสอนของผมนะให้นักเรียนฝึกได้เลี้ยวได้คุมพวงมาลัยได้เติมคันเร่งนะครับ ผมมีสถานที่ฝึก มี บริเวณที่ทำให้นักเรียน ได้ฝึกในการขับรถนะครับดังนั้นนักเรียนจะเป็นเร็วนะครับ อย่างเคสนี้ก็เป็นวัยรุ่นนะ เป็นวัยรุ่นแล้วก็หัวไวครับวัยรุ่นสอนแป๊บเดียวได้เลยครับ ดังนั้นเลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวออกซอยเบรกชะลอทำได้คล่องนะครับเพราะว่าสถานที่เรามีให้พร้อมหมดเลยนะครับตรงไปก่อนนะครับแต่ตรงนี้ต้องเบรกก่อนนะ โอเค ตรงไปถึงด้านนู้นแล้วเราจะเลี้ยวขวานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับใครอยากเรียนขับรถนะครับ สามีซื้อรถให้แล้วยังขับไม่คล่องมาเรียนครับเดี๋ยวผมมีสถานที่ให้ฝึกจนกว่าจะคล่องพอคล่องแล้วเราจะไปออกถนนใหญ่กันนะครับแต่คลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทางว่า
ตรง
เราเลี้ยวหรือขวาตามคันสีดำไปครับ ก่อนจะเลี้ยวขวาดูซ้ายก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรและ ID Line อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย